เอามาดูอีกหนึ่งเมนูกันบ้างอร่อยติดปากวันนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเมนูอาหารตะวันตกกับตะวันออกก็คือประเทศไทยของเรา
โอ้โฮ เออ
เป็นพิซซ่าหน้ากระเพราค่ะมันจะเข้ากันหรือเปล่ามันจะแซ่บจี๊ดจ๊าดขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านพิซซ่าบายเก่งนะคะตั้งอยู่ที่ตลาดวีรกรตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่นี่เขารังสรรค์เมนูที่นำเอกลักษณ์ของอาหารจานหลักทั้งสองประเทศก็คือพิซซ่าจากประเทศอิตาลี
ครับ
แล้วก็กะเพราจากฝั่ง thailand ของเรานี่เองค่ะ
โอ้โฮ
มาผสมผสานฟิวชั่นจนลงตัวกลายเป็นพิซซ่าหน้ากระเพรา
ครับ
โดยแป้งเนี่ยใช้สูตรอิตาเลียนค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้หน้ากระเพราไก่รสชาติจี๊ดจ๊าดแบบไทยๆเขาบอกว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยเหมาะกับคนที่ชื่นชอบรสชาติจัดจ้าน
อา ครับ อื้อฮือ
ใครมาก็ต้องลองชิมค่ะ
มีโรยเนยโรยเนย
เนี่ยมีชีสมีเนยพร้อมเลยใครไม่ชอบทานเผ็ดอยากจะทานหน้าอื่นๆเขาก็มีให้เลือกค่ะ
อื้อฮื อ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผักโขมอบชีส smoked bacon
อื้อฮือ
แล้วก็หน้ายอดนิยมอย่างฮาวายเอียนก็เด็ดไม่แพ้กันแหมแต่ละหน้า
โอ้โฮ แฮมกับสับปะรดนะ
โอ้เขาบอกว่ามีหน้าอื่นๆอีกสิบกว่าหน้านะคะเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวมีสามขนาดด้วยกันมาคนเดียวเอาไปเลยไซส์ S ค่ะหกสิบเก้า บาทมาหลายคนหน่อยไซส์ M ก็ได้เจ็ดสิบเก้าบาท
ครับ
หรือว่าแบบจุใจไปเลยไซส์ L หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทอร่อยได้ไม่แพงอิ่มกันทั้งบ้านบอกแบบนี้เลยค่ะโดยเจ้าของร้านคือคุณเก่งค่ะคุณกรวลีแม้นพยัคฆ์ค่ะเล่าว่าแต่เดิมเนี่ยที่ร้านขายชานมไข่มุก
โอ้โฮ อา
เออและพอรัฐบาลเนี่ยเขาผ่อนปลนให้มาขายอาหารแบบนั่งทานที่ร้านได้
ครับ
อ่ะมันก็ต้องคิดหาการเพิ่มยอดขายหน่อยจะขายแต่ชานมไข่มุกมันก็อาจจะได้รายได้ไม่เพียงพอเนาะ
อา ครับ
มาทำพิซซ่าเสริมแล้วกันปรากฏว่าตอนนี้กระแสตอบรับดีเกินคาดค่ะ
โอ้โฮ
โอ้ลูกค้า
ชาไม่ขายเลยใช่ไหมครับชามุก
กลายเป็นว่าตอนนี้มาอบพิซซ่าเป็นงานหลักแล้วค่ะลูกค้าเนี่ยเขาก็ติดใจบอกปากต่อปากยอดขายนู่นทะลุเพดานไปเลยค่ะ
<chuckles> โอ้โฮ
โอ้
นี่ต้องซ่อมเพดานด้วยนะ
<laughs> เขาบอกบางคนเนี่ยมาขอซื้อสูตรจะไปเปิดสาขาเลยทีเดียวเอาเป็นไงโอ้กลายเป็นขายดิบขายดีกันไปใครสนใจลองไปชิมทั้งชานมไข่มุกกับพิซซ่าได้เลยนะคะในร้านพิซซ่าบายเก่งตลาดวิรกรตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
<chuckles> ซื้อแฟรนไชส์ด้วย ครับ โอ้โฮ
โทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด แปด เก้า หก สี่ ค่ะ
น่าจะมีแบบเพิ่มไข่ดาวด้วยนะ
โอ้อ่าไม่แน่นะอาจจะมีลูกค้า
เออเพราะมีหน้ากะเพราใช่ไหม
request ขึ้นมาเป็นไอเดียใหม่ๆ
โอ้โฮตอนนี้นครสวรรค์ไม่เพียงมีแต่โมจิแล้วก็ไดฟูกุเท่านั้นฮะ มีพิซซ่าหน้ากะเพราด้วยนะฮะ
ค่ะ พิซซ่ากะเพราด้วยโอ้โอ้โห
ไปอุดหนุนพิซซ่าหน้ากะเพราปุ๊บ ไปพิษณุโลกนิดหน่อย
ค่ะ
ไปหายายไข่
โอ้โห
ซื้อข้าวหลามด้วย อยู่ใกล้กันนะฮะ
ครบเลยเออ
เออซื้อเสร็จปุ๊บฮะ เอามาฝากผมกับน้องเอ๋ยด้วยนะครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
<laughs>